บางคำถ้าพูดไปแล้วไม่เกิดประโยชน์ มีแต่เพิ่มไฟในใจตน บางเรื่องถ้าตอบไปแล้วไม่ทำให้ใครพ้นทุกข์ มีแต่เพิ่มความวุ่นวาย นี่ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือปัญญาที่รู้จักประมาณตน รู้จักประมาณคำ รู้จักประมาณการ เพราะคำพูดหนึ่งคำอาจทำให้ใจสงบ หรืออาจทำให้ใจเร่าร้อน อยู่ที่สติเป็นผู้คัดกรอง อยู่ที่ปัญญาเป็นผู้เลือก บางคำไม่ต้องพูด บางเรื่องไม่ต้องตอบ นี่คือปัญญาในทางพุทธ พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องวาจาสุภาษิต คำที่ควรพูดต้องประกอบด้วยความจริง มีประโยชน์ พูดถูกกาล พูดด้วยเมตตา ถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่ง แม้จะเป็นความจริงก็ยังไม่ควรพูด การไม่พูดในสิ่งที่ควรนิ่ง ไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการไม่สร้างอกุศลเพิ่ม เพราะคำพูดที่ขาดสติ คือกรรมทางวาจาที่ย้อนกลับมาทำร้ายใจเราเอง การไม่ตอบในเรื่องที่ไร้สาระ ไม่ใช่การแพ้ แต่คือการรักษาพลังใจ รักษาความสงบ รักษาธรรมในใจตน ผู้มีปัญญาไม่ใช่ผู้พูดเก่ง แต่คือผู้รู้ว่าเมื่อใดควรพูด เมื่อใดควรเงียบ เมื่อใดควรวาง เมื่อใดควรถอย ความเงียบที่มีสติ ดังกว่าคำพูดที่ขาดปัญญา และการวางเฉยที่ถูกทำคือเกราะคุ้มครองใจ เมื่อใจไม่หวั่นไหว ทุกข์ก็ไม่อาจครอบงำ นี่แหละคือทางแห่งความสงบที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้ ให้เราฝึก ให้เรารู้ และให้เราพ้นทุกข์ด้วยตนเอง
เพราะในชีวิตประจำวัน เรามักเผชิญถ้อยคำที่กระทบใจ คำตำหนิ คำดูถูก คำยั่วยุ ถ้าใจยังไม่มีสติ เราจะเผลอพูดเพื่อตอบสนองอารมณ์ ไม่ใช่เพื่อตอบสนองธรรม พระพุทธเจ้าจึงทรงสอนให้รู้จักสำรวมวาจา เพราะวาจาเป็นทางผ่านของเจตนา เมื่อเจตนาขุ่น คำพูดย่อมขุ่น และเมื่อคำพูดขุ่น ใจก็ยิ่งจมอยู่ในทุกข์ การนิ่งในบางสถานการณ์คือการหยุดกรรม ไม่ใช่การกดข่ม แต่คือการรู้เท่าทัน รู้ว่าพูดไปแล้วไม่เกิดประโยชน์ รู้ว่าตอบไปแล้วมีแต่เพิ่มอกุศล ผู้มีสติจึงเลือกนิ่ง เพราะเห็นผลล่วงหน้า นี่คือปัญญาที่มองไกล ไม่ใช่อารมณ์ที่มองแค่ตรงหน้า บางเรื่องไม่ตอบเพราะเห็นใจ ไม่ใช่เพราะกลัว เห็นว่าอีกฝ่ายกำลังพูดด้วยอวิชชา ด้วยโทสะ ด้วยความทุกข์ในใจ หากเราเอาโทสะไปตอบโทสะ ย่อมไม่มีฝ่ายใดพ้นทุกข์ มีแต่ไฟเพิ่มไฟ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ความโกรธไม่ระงับด้วยความโกรธ แต่ระงับได้ด้วยความไม่โกรธ นี่คือธรรมที่เป็นสากล ไม่ขึ้นกับกาลเวลา ผู้ฝึกตนตามธรรม จะค่อยๆเห็นคุณค่าของความสงบมากกว่าการเอาชนะ เห็นคุณค่าของการรักษาใจมากกว่าการรักษาหน้า เมื่อใจตั้งอยู่ในเมตตา คำพูดจะอ่อนลงเอง และเมื่อเมตตานำหน้า ปัญญาจะตามมา ทำให้เรารู้ว่าคำใดควรพูด คำใดควรวาง คำใดควรปล่อยผ่านเหมือนลมพัด การไม่พูดไม่ตอบในเรื่องที่ไม่ถูกทำคือการตัดเหตุแห่งทุกข์ เพราะทุกข์เกิดจากการยึด ยึดว่าต้องชนะ ยึดว่าต้องถูก ยึดว่าต้องมีคนเข้าใจ แต่เมื่อเราวางความยึดลง ใจจะเบา และความเงียบจะกลายเป็นธรรมบรรยายที่สอนใจเราได้ลึกกว่าคำพูดใดๆ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ดูที่เหตุ ไม่ใช่ดูที่อารมณ์ ถ้าเหตุคือกิเลส ผลย่อมคือทุกข์ แม้จะพูดเก่งเพียงใด แต่ถ้าใจยังร้อน คำพูดนั้นก็ไม่พาใครพ้นทุกข์ ผู้มีปัญญาจึงเลือกดับเหตุ ด้วยการมีสติ ด้วยการไม่พูดในสิ่งที่ไม่ควรพูด ไม่ตอบในสิ่งที่ไม่ควรตอบ เมื่อเราฝึกเช่นนี้บ่อยๆ ใจจะค่อยๆเข้มแข็ง ไม่หวั่นไหวต่อคำคน ไม่สั่นคลอนต่อเสียงนอก เพราะมีธรรมเป็นหลัก มีสติเป็นที่พึ่ง และมีปัญญาเป็นแสงสว่างนำทาง นี่คือการเจริญธรรมในชีวิตจริง ไม่ต้องรอเข้าวัด ไม่ต้องรอเวลาว่าง แต่ฝึกได้ทุกครั้งที่มีคำมากระทบใจ และทุกครั้งที่เราเลือกนิ่งด้วยสติ นั่นคือก้าวหนึ่งบนทางแห่งความพ้นทุกข์ เมื่อใจเริ่มเห็นตามความเป็นจริง จะเข้าใจว่าคำพูดของผู้อื่นเป็นเพียงเสียงที่ผ่านหู แต่ความทุกข์เกิดขึ้นที่การยึดถือ พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า ทุกข์ไม่ได้อยู่ที่คำคน แต่อยู่ที่ใจที่รับคำมาแบกไว้ เมื่อรู้ทันตรงนี้ เราจะเริ่มมีอิสระ อิสระจากการต้องอธิบายตนเองทุกเรื่อง อิสระจากการต้องแก้ตัวทุกคำ อิสระจากการต้องตอบโต้ทุกเสียง บางคำถาม ถ้าตอบไปแล้วไม่ทำให้ผู้ถามเข้าใจธรรม แต่มีแต่เพิ่มความอยากเอาชนะ การนิ่งคือคำตอบที่ถูกต้องกว่า เพราะธรรมะไม่ใช่สิ่งที่ยัดเยียดได้ แต่เป็นสิ่งที่ผู้ฟังต้องพร้อมเปิดใจ พระพุทธเจ้าจึงไม่ทรงแสดงธรรมแก่ผู้ที่จิตยังปิด เพราะแม้ตรัสไปก็ไม่เกิดประโยชน์ นี่คือหลักแห่งกาลเทศะที่ผู้ปฏิบัติควรพิจารณาเสมอ
การรู้จักเงียบคือการฟังธรรมจากใจตนเอง เมื่อไม่พูดเราจะได้ยินความคิด เมื่อไม่ตอบ เราจะเห็นอารมณ์ และเมื่อเห็นอารมณ์ตามจริง ปัญญาจะเกิดทำให้รู้ว่า สิ่งใดควรปล่อย สิ่งใดควรวาง สิ่งใดไม่ควรเอามาเป็นภาระใจ นี่คือการภาวนาในชีวิตประจำวันที่ไม่ต้องนั่งหลับตา แต่ใช้สติในทุกอิริยาบถ ผู้ที่ยังต้องพูดเพื่อให้ตนเหนือกว่า มักยังถูกอัตตาครอบงำ แต่ผู้ที่วางคำพูดลงได้ คือผู้ที่เริ่มวางอัตตา พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ตัวตนคือเหตุแห่งทุกข์ เมื่อเราพูดเพื่อปกป้องตัวตน ทุกข์ย่อมตามมา แต่เมื่อเรายอมเงียบ ยอมวาง ยอมไม่ต้องถูกเสมอ ใจจะค่อยๆคลายจากเครื่องผูก ความสงบไม่ได้เกิดจากการที่โลกเงียบ แต่เกิดจากใจที่ไม่ไหลตามโลก ต่อให้เสียงรอบข้างดังเพียงใด ถ้าใจไม่รับ ใจก็ไม่สั่น นี่คืออุเบกขาที่มีปัญญา ไม่ใช่ความเฉยชา แต่คือความรู้ชัด รู้ว่าอะไรควรรับ อะไรควรปล่อยผ่าน บางครั้งการไม่พูดความจริงทั้งหมด ไม่ใช่การโกหก แต่คือการเลือกพูดเท่าที่จำเป็น เพื่อไม่ทำร้ายใจใคร พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ละวาจาที่ทำให้แตกแยก แม้จะเป็นความจริง ถ้าไม่เกิดประโยชน์ก็ไม่ควรกล่าว เพราะเป้าหมายของธรรมไม่ใช่การเอาชนะด้วยเหตุผล แต่คือการลดทุกข์ในใจตนและผู้อื่น เมื่อเราเริ่มฝึกเช่นนี้ จะพบว่าชีวิตเบาลงอย่างน่าประหลาด ไม่ต้องแบกคำคน ไม่ต้องสะสมอารมณ์ ไม่ต้องรอให้ใครเข้าใจ เพราะเราเข้าใจธรรมแล้ว และเมื่อเข้าใจธรรม ใจจะเป็นอิสระจากการยึดติด อิสระจากความวุ่นวายที่เกิดจากคำพูด นี่คือปัญญาในทางพุทธที่ไม่ต้องแสดงออกด้วยเสียงดัง แต่ปรากฏชัดในความสงบ เป็นปัญญาที่ค่อยๆหล่อเลี้ยงใจ ให้เย็น ให้เบา ให้พร้อมเดินต่อบนหนทางแห่งความพ้นทุกข์ ด้วยสติ ด้วยเมตตา และด้วยการรู้จักนิ่งอย่างถูกธรรม
ลองพิจารณาชีวิตของคนธรรมดาคนหนึ่ง ที่ต้องทำงานร่วมกับผู้อื่นทุกวัน ถูกตำหนิทั้งที่ไม่ได้ผิด ถูกเข้าใจคลาดเคลื่อนทั้งที่ตั้งใจดี ถ้าเป็นเมื่อก่อน เขาจะรีบอธิบาย รีบโต้แย้ง รีบปกป้องตนเอง ผลคือใจร้อน งานเสีย แต่เมื่อเขาได้เรียนรู้ธรรม เขาเริ่มหยุดก่อนพูด หยุดก่อนตอบ ถามใจตนเองว่า พูดไปแล้วเกิดประโยชน์หรือไม่ พูดไปแล้วกิเลสลดหรือเพิ่ม เมื่อเห็นว่าพูดไปมีแต่เพิ่มโทสะ เขาเลือกนิ่ง เลือกวาง ผลคือใจไม่ทุกข์ งานยังเดิน และปัญหาคลี่คลายด้วยกาลเวลา
นี่คือการนำหลักสัมมาวาจามาใช้จริง ไม่ใช่แค่ท่องจำ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า วาจาที่ถูกต้องต้องไม่โกหก ไม่ส่อเสียด ไม่หยาบ ไม่เพ้อเจ้อ แต่ที่ลึกกว่านั้นคือ ต้องพูดด้วยเจตนาบริสุทธิ์ ถ้าเจตนายังแฝงความโกรธ แม้คำจะสุภาพก็ยังไม่ใช่วาจาที่เป็นกุศล ผู้มีปัญญาจึงดูที่ใจตนก่อนเสมอ อีกตัวอย่างหนึ่ง ในครอบครัวคำพูดใกล้ชิดที่สุด มักทำร้ายกันได้ลึกที่สุด พ่อแม่บางคนเผลอพูดเพราะความหวังดี แต่ขาดสติ ลูกเจ็บในใจเกิดรอยแผลที่มองไม่เห็น หากรู้จักหยุดคำรู้จักนิ่งก่อนพูด ถามตนเองว่าคำนี้จะพาเขาไปสู่ความดีหรือความทุกข์ นี่คือการใช้ธรรมคุ้มครองความรัก ไม่ใช่ใช้คำพูดตามอารมณ์ บางคนเจอคำด่าว่าในโลกออนไลน์ ถ้าใจยังหลงจะเผลอเข้าไปตอบ เข้าไปเถียง เสียเวลา เสียพลัง เสียความสงบ แต่ผู้ที่มีธรรมจะเห็นว่าคนที่ด่ากำลังทุกข์กำลังแบกกิเลส ถ้าเราเอาใจไปชน เราก็ทุกข์เพิ่ม การไม่ตอบจึงเป็นการเมตตาตนเอง และไม่เพิ่มเชื้อไฟให้โลก พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เห็นเหตุและผล เหตุคือกิเลส ผลคือทุกข์ ถ้าไม่ตัดที่เหตุ ทุกข์ย่อมเกิดซ้ำ การนิ่งอย่างมีสติคือการตัดเหตุ ไม่ปล่อยให้วาจาเป็นเครื่องมือของกิเลส เมื่อฝึกเช่นนี้บ่อยๆ ใจจะเริ่มมั่นคง ไม่ไหลตามคำคน ไม่หวั่นตามอารมณ์ และจะเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆว่า บางคำไม่ต้องพูดจริง ๆ บางเรื่องไม่ต้องตอบจริง ๆ เพราะชีวิตไม่ได้วัดกันที่ว่า ใครพูดได้มากกว่า ใครอธิบายเก่งกว่า แต่วัดกันที่ว่าใครรักษาใจตนเองได้มากกว่า ใครลดทุกข์ในใจได้จริง เมื่อเรายอมเงียบในสิ่งที่ไม่จำเป็น เรากำลังเปิดพื้นที่ให้ปัญญาทำงาน เปิดพื้นที่ให้สติตั้งมั่น และเปิดทางให้ความสงบค่อยๆหยั่งรากในชีวิตประจำวันอย่างมั่นคง อย่างลึกซึ้ง และอย่างถูกต้องตามทางที่พระพุทธเจ้าทรงวางไว้
ลองนึกถึงคนคนหนึ่ง ที่ต้องตื่นเช้าด้วยภาระหนี้สิน ความคาดหวัง และคำพูดจากคนรอบตัว ที่มักถามซ้ำๆว่าเมื่อไหร่จะสำเร็จ เมื่อไหร่จะดีขึ้น ถ้าเป็นก่อนรู้ธรรม เขาจะอธิบายทุกครั้ง แก้ตัวทุกหน จนใจอ่อนล้า แต่เมื่อเขาเริ่มเข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้า เขาเห็นชัดว่า บางคำถามไม่ได้ต้องการคำตอบ แต่ต้องการพื้นที่ให้กิเลสแสดงออก เขาจึงเลือกนิ่ง เลือกไม่ตอบด้วยอารมณ์ เลือกตอบด้วยการกระทำแทน ใจเขาจึงไม่ฟุ้ง ไม่ร้อน และมีพลังเดินต่อ หรือหญิงคนหนึ่ง ที่ถูกเปรียบเทียบซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถูกตัดสินจากรูปลักษณ์ จากอดีต จากความผิดพลาด ถ้าเธอเถียงทุกคำ ใจเธอจะไม่เหลือที่ยืน แต่เมื่อเธอเห็นธรรม เธอเข้าใจว่าคำของผู้อื่นคือผลของทัศนะเขา ไม่ใช่ความจริงทั้งหมดของชีวิตเรา การไม่โต้ตอบจึงไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการไม่รับกรรมของผู้อื่นมาเป็นภาระใจตน พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม คำพูดก็เป็นกรรม ถ้าเราตอบด้วยโทสะ เรากำลังสร้างเหตุแห่งทุกข์ใหม่ แต่ถ้าเรานิ่งด้วยสติ เรากำลังหยุดวงจรแห่งการส่งต่อความทุกข์ นี่คือเหตุผลที่ผู้มีปัญญาเลือกเงียบในสิ่งที่ไม่ควรพูด ไม่ใช่เพราะไม่รู้จะพูดอะไร แต่เพราะรู้ผลของการพูดดีแล้ว ในที่ทำงาน หลายคนเคยเจอการใส่ร้าย ถ้าใจยังหลงอัตตาจะรีบแก้ รีบชี้แจง จนเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ แต่คนที่เข้าใจธรรมจะดูเหตุ ดูเวลา ดูใจคนฟัง ถ้าเห็นว่ายังไม่ใช่การ เขาจะไม่พูด เพราะรู้ว่าธรรมต้องถูกกาล ไม่เช่นนั้น แม้ความจริงก็กลายเป็นโทษ การไม่พูดในเวลาที่ควรเงียบ คือการรักษาสติ การไม่ตอบในเรื่องที่ไม่จำเป็น คือการรักษาใจ เมื่อใจไม่ถูกรบกวน ปัญญาจะทำงานได้เต็มที่ และเมื่อปัญญานำหน้า ชีวิตจะไม่ถูกลากไปตามคำคน แต่จะค่อยๆตั้งมั่นอยู่บนเหตุและผล พระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้จักอินทรีย์สังวร คือการสำรวมตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ คำพูดเป็นส่วนหนึ่งของการสำรวมใจ เมื่อไม่ปล่อยให้วาจาไหลตามอารมณ์ ใจก็ไม่ถูกครอบงำง่ายๆ นี่ไม่ใช่เรื่องสูงเกินชีวิตจริง แต่คือธรรมที่ใช้ได้ทุกวัน ทุกที่ ทุกสถานการณ์ เมื่อใครสักคนเริ่มเห็นว่า ความสงบมีค่ากว่าการเอาชนะ การนิ่งมีค่ากว่าการอธิบาย เขาจะเริ่มรู้สึกว่า ธรรมะไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่ตรงกับชีวิตเขาโดยแท้ ตรงกับความเหนื่อย ความเจ็บ และความจริงที่เขาเผชิญอยู่ทุกวัน และยิ่งฝึกนิ่งด้วยสติเท่าไหร่ เขาจะยิ่งเห็นชัดว่า บางคำไม่ต้องพูดจริง ๆ บางเรื่องไม่ต้องตอบจริง ๆ เพราะการไม่พูดนั้นเองกำลังพาใจเขาออกจากทุกข์ทีละน้อย อย่างมั่นคง และอย่างถูกต้องตามคำสอนของพระพุทธเจ้า
เมื่อเรามองลึกลงไปในคำสอนของพระพุทธเจ้า จะเห็นว่าการไม่พูดและการไม่ตอบ ไม่ใช่การปิดกั้นปัญญา แต่คือการเปิดพื้นที่ให้ปัญญาได้ทำงาน เพราะตราบใดที่ปากยังเคลื่อนไหวด้วยอารมณ์ ใจย่อมไม่อาจตั้งมั่น พระพุทธเจ้าจึงทรงสอนให้มีสติเป็นใหญ่ ให้รู้เท่าทันเวทนา ความรู้สึกที่เกิดขึ้นทันทีเมื่อได้ยินคำกระทบ ถ้าเราไม่รีบพูดตามเวทนา เวทนานั้นจะดับไปเอง และปัญญาจะปรากฏขึ้นแทน หลายคนเข้าใจผิดว่า ถ้าไม่พูดคือยอม ถ้าไม่ตอบคือแพ้ แต่ในทางธรรม ผู้ที่แพ้คือผู้แพ้กิเลส ไม่ใช่ผู้แพ้คำคน การเงียบด้วยสติคือชัยชนะเหนือโทสะ การไม่ตอบด้วยปัญญา คือชัยชนะเหนืออัตตา พระพุทธเจ้าทรงยกย่องผู้ชนะตนเองมากกว่าผู้ชนะผู้อื่นชัยชนะภายในนำความสงบถาวร ในชีวิตจริง เรามักถูกทดสอบด้วยคำพูดเล็กๆ คำเหน็บ คำเสียดสี คำดูแคลน ถ้าใจยังไม่ฝึกจะเผลอสะสมความขุ่นไว้ทีละน้อย จนกลายเป็นทุกข์ก้อนใหญ่ แต่ผู้ที่มีสติจะเห็นตั้งแต่ต้นว่า นี่คือผัสสะ นี่คือเวทนา นี่คือโอกาสฝึกธรรม เมื่อเห็นเช่นนี้ ใจจะไม่ไหล ไม่ตาม ไม่ต่อความยาวสาวความยืด พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องอริยสัจให้เห็นว่าทุกข์มีเหตุ เหตุคือความอยาก อยากให้คนเข้าใจ อยากให้คนยอมรับ อยากให้ตนถูก เมื่อเราไม่สมหวัง ทุกข์จึงเกิด การไม่พูดบางคำคือการลดความอยาก การไม่ตอบบางเรื่องคือการตัดเหตุแห่งทุกข์ ไม่ใช่ด้วยการกดข่มแต่ด้วยการรู้ทันและวางลง ผู้ที่เริ่มปฏิบัติจะพบว่า ตอนแรกการนิ่งนั้นยาก ใจจะดิ้น จะอึดอัด จะรู้สึกเหมือนเสียเปรียบ แต่นั่นคือธรรมกำลังทำงาน เพราะกิเลสกำลังถูกขัด ถ้าเราผ่านช่วงนี้ไปได้ ใจจะเบา โล่ง และมั่นคงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คำพูดของผู้อื่นจะค่อยๆหมดอำนาจเหนือใจเรา เมื่อใจตั้งอยู่ในสติและปัญญา เราจะเริ่มพูดน้อยลง แต่พูดมีคุณค่ามากขึ้น ไม่ใช่พูดเพื่อระบาย แต่พูดเพื่อเกื้อกูล ไม่ใช่พูดเพื่อเอาชนะ แต่พูดเพื่อให้เกิดความเข้าใจ และถ้าเมื่อใดเห็นว่าคำพูดนั้นไม่ก่อประโยชน์ ไม่ลดกิเลส ไม่เพิ่มปัญญา เราจะวางได้โดยไม่ฝืน นี่คือการเดินตามทางสายกลาง ไม่เคร่งตึงจนเก็บกด ไม่ปล่อยตามใจจนฟุ้งซ่าน แต่ใช้สติเป็นเครื่องกำกับ ใช้ปัญญาเป็นเครื่องตัดสิน ทุกคำที่ไม่พูด ทุกเรื่องที่ไม่ตอบ จึงไม่ใช่ความสูญเปล่า แต่เป็นการสั่งสมความสงบทีละน้อย อย่างเงียบๆอย่างมั่นคง และอย่างสอดคล้องกับธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ เพื่อให้ผู้ปฏิบัติเห็นทุกข์ตามจริง ละเหตุแห่งทุกข์ และค่อยๆเข้าใกล้ความพ้นทุกข์ด้วยใจที่สงบและรู้เท่าทันอยู่เสมอ
เมื่อการฝึกดำเนินต่อไป เราจะเริ่มเห็นความจริงอีกชั้นหนึ่ง ว่าแท้จริงแล้วคำพูดจำนวนมากในชีวิต ไม่ได้จำเป็นต่อความอยู่รอดของใจ แต่เป็นเพียงความเคยชินของอัตตาที่อยากแสดง อยากชี้แจง อยากมีตัวตน พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า อัตตานี่เองคือภาระหนัก ยิ่งแบกมาก ใจก็ยิ่งเหนื่อย การไม่พูดในสิ่งที่ไม่จำเป็น จึงเป็นการวางภาระไม่ใช่การเสียโอกาส เมื่อใครสักคนกล่าวร้ายเรา ใจที่ยังไม่ฝึก จะรีบสร้างเรื่องราวในหัว รีบตีความ รีบสรุป รีบตอบกลับ แต่ใจที่เริ่มมีธรรม จะเห็นเพียงว่า นี่คือเสียง นี่คือถ้อยคำ นี่คือกรรมเก่าของเขา ไม่จำเป็นต้องรับมาเป็นกรรมใหม่ของเรา การไม่ตอบในขณะนั้น คือการรักษาความบริสุทธิ์ของใจ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้จักขันติ ความอดทนที่ประกอบด้วยปัญญา ไม่ใช่อดเพราะกลัว ไม่ใช่อดเพราะอ่อนแอ แต่เป็นอดเพราะเห็นผล เห็นว่าโทสะให้ผลเป็นทุกข์ เห็นว่าความนิ่งให้ผลเป็นความสงบ เมื่อเห็นชัดเช่นนี้ ใจจะเลือกเองโดยไม่ต้องฝืน ในบางสถานการณ์ การพูดความจริงทันทีอาจทำให้เกิดความแตกแยก แต่การรอเวลา รอจังหวะ รอใจตนให้เย็น จะทำให้ความจริงนั้นกลายเป็นธรรมที่เกื้อกูล ไม่ใช่อาวุธที่ทำร้าย พระพุทธเจ้าทรงย้ำเรื่องกาลเทศะเสมอ พระธรรมที่ถูกต้อง ถ้าพูดผิดเวลาก็ไม่เกิดผลดี ผู้ที่ฝึกสังเกตใจตนเองจะเห็นว่า ก่อนคำพูดจะออกมา ใจมีการกระเพื่อมเสมอ ถ้ารู้ทันตรงนี้คำพูดจะหยุดเอง และเมื่อคำหยุดใจจะได้พัก การพักของใจนี่เอง คือความเมตตาที่เรามอบให้ตนเอง โดยไม่ต้องรอใคร เมื่อเวลาผ่านไป เราจะเริ่มสัมผัสได้ว่า ความเงียบไม่ได้ว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยสติ เต็มไปด้วยการรู้ตัว เต็มไปด้วยพลังที่มั่นคง ต่างจากความเงียบที่กดข่มซึ่งอึดอัดและรอวันระเบิด ความเงียบตามธรรม เป็นความเงียบที่โปร่ง เบา และไม่สะสมอะไรไว้ในใจ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้พิจารณาไตรลักษณ์แม้ในคำพูด คำชมก็ไม่เที่ยง คำด่าก็ไม่เที่ยง ความรู้สึกพอใจก็ไม่เที่ยง ความไม่พอใจก็ไม่เที่ยง เมื่อเห็นเช่นนี้ ใจจะไม่รีบไขว่คว้า และไม่รีบผลักไส แต่ตั้งอยู่ในความรู้ชัด การไม่พูดไม่ตอบในทางธรรม จึงไม่ใช่การหยุดที่วาจาอย่างเดียว แต่เป็นการหยุดที่ใจ หยุดการปรุงแต่ง หยุดการต่อเรื่อง หยุดการสร้างทุกข์ซ้ำซ้อน และในความหยุดนั้นเอง สติจะชัดขึ้น ปัญญาจะละเอียดขึ้นทำให้เราค่อยๆเห็นทางเดินที่ไม่ต้องเสียงดัง ไม่ต้องชนะใคร แต่เดินด้วยความเข้าใจ ด้วยความสงบ และด้วยความมั่นคงจากภายใน
เมื่อเราฝึกมาถึงจุดหนึ่ง จะเริ่มเห็นอย่างชัดเจนว่า คำพูดไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์โดยตรง แต่คือการยึดถือคำพูดนั้นต่างหาก ที่ทำให้ใจดิ้นรน พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เห็นตามความเป็นจริงว่า ทุกสิ่งเกิดขึ้นแล้วดับไป คำพูดก็เช่นกัน เมื่อเสียงจบลง สิ่งที่เหลืออยู่คือใจของเราเอง ถ้าใจยังหยิบคำเหล่านั้นมาคิดต่อ มาปรุงแต่ง ทุกข์ก็เกิด แต่ถ้าใจรู้ทัน วางลงเสียตั้งแต่ต้น คำพูดนั้นก็จบลงแค่ที่หู ไม่ลึกถึงใจ หลายคนใช้ชีวิตหมดพลังไปกับการอธิบาย อธิบายความตั้งใจ อธิบายความถูกต้อง อธิบายอดีตของตน แต่ลืมดูว่าคนฟังพร้อมจะฟังหรือไม่ พระพุทธเจ้าทรงไม่แสดงธรรมแก่ผู้ที่จิตยังเต็มไปด้วยทิฏฐิ เพราะแม้คำสอนที่ถูกต้อง ถ้าจิตไม่เปิดรับก็ไม่อาจงอกงาม นี่จึงเป็นเหตุผลว่า บางเรื่องไม่ต้องตอบ เพราะตอบไปก็ไม่เกิดธรรม การไม่พูดในสิ่งที่ใจยังร้อน คือการเคารพธรรมในตนเอง เพราะธรรมไม่เติบโตในใจที่เต็มไปด้วยโทสะ คำพูดที่ออกจากใจร้อน แม้ตั้งใจดี ก็แฝงพลังทำร้ายโดยไม่รู้ตัว ผู้มีสติจึงรอ รอให้ใจเย็น รอให้เวทนาดับ แล้วจึงพิจารณาว่ายังจำเป็นต้องพูดหรือไม่